สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่นะฮะในแปลงสวนป่านะครับปลูกป่าแล้วก็อยู่ตรงนี้แล้วก็มากำลังตัดหญ้าอยู่กับพี่พลนะพี่พลอยู่ตรงนี้กำลังทำ
ครับ เติมน้ำมัน
อะไรครับพี่พลครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเติมน้ำมันอยู่ครับ
กำลังเติมน้ำมันอยู่ตัดหญ้าใช่ไหม
ครับตัดหญ้าครับ
ไหนมองกล้องหน่อยครับ
ผมสวัสดีครับ
<laughs> วันนี้แดดร้อนนะ
ครับแดดค่อนข้างแรงฮะ
แรง ก็ตัดหญ้าได้เยอะไหมวันนี้
ก็ตัดตั้งแต่วานแล้วครับได้
เมื่อวานนะ
หลายแปลงนะฮะ
ครับ แล้วพื้นที่พอตัดแล้วโล่งนะบางส่วนที่ปลูกนี่เป็นไม้ป่าเนาะ
ครับ ครับเป็นไม้ป่าครับ
แล้วก็ส่วนที่เหลือไม่เยอะนี่ในพื้นที่
ครับ
วันนี้ก็น่าจะใกล้เสร็จแล้วพี่ ที่ว่างแบบนี้จะทำอะไรต่อครับ
อ๋อตอนนี้ก็มีโครงการ คือตรงเนี้ยมันเป็นที่ของท่านสารวัตรนะครับบอกท่านผู้ชมก่อน
อืม อืม
คือส่วนสวนของผมมันจะอยู่ด้านบนอีกที่หนึ่ง
อืม ครับ
อันนั้นลงผักหวานไว้ครับ
ครับ
อันนี้ตอนนี้ว่างๆก็มาเตรียมมาช่วยกัน
อืม
จะลง เป็นฟักทองนะครับ
อืม
แต่ยังไม่บอกว่าพันธุ์อะไรนะฮะ
ครับ
คือเน้นลูกใหญ่ๆลูกหนึ่งประมาณสัก10 โล10 โล
อืม ครับ
คือสามารถแก่เต็มที่เก็บตัดเก็บไว้ได้ถึง2 ถึง 3 เดือนนะครับ
อืมทำไมถึงคิดว่าเป็นการต้องทำไมถึงเลือกฟักทองอ่ะพี่
เก็บไว้ทยอยขายได้ ของฟักทองมันเท่าที่รู้นะครับมันเป็นผักที่ว่า เลื้อยแล้วก็จะใบใหญ่
อืม
แล้วมันสามารถปกคลุมพื้นดินครับ
คุมดิน อืม
แล้วมันจะเหมือนจะฆ่าหญ้าไปในตัว
อ่า
หญ้าเนี่ยจะไม่รกเหมือนเดิมละ
ไว้เป็นปุ๋ยได้ด้วยใช่ไหม
ครับ หญ้าตายกลายเป็นปุ๋ย
อืม
ครับผม
ครับ
จะเน้นฟักทองอะ
ครับ
ส่วน ไม้ยืนต้น
อืม
ไม้ใหญ่ๆก็มีปลูกท่านสารวัตรก็ปลูกไว้เยอะละ
เดี๋ยวผมรบกวนพี่พาชมสถานที่ก่อนได้ไหม
แต่จะใช้ พอได้ครับ
เดี๋ยวเดินชมกันเดี๋ยวปิดเติมน้ำมัน เครื่องตัดหญ้า นี่พี่พลก็นะครับท่าน ก็ไม่เคยทำเกษตรมาก่อนเนาะ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ก็เพิ่งจะมาเริ่มเรียนรู้ครับ
แต่ว่าวันนี้ มาเริ่ม แต่ก็
ปลูกผักหลายๆอย่าง
ทำได้หลายอย่างแล้วนะครับเดี๋ยวไปชมในส่วนแปลงที่ทำอยู่แล้วเดี๋ยว
ครับ ครับผมด้านนี้ครับผม
ไปเดินชมครับ
อันนี้ที่ตัดหญ้าไว้แล้ว
ตรงนี้เป็นไม้ไผ่กอไม้ไผ่
ไม้ไผ่ครับ
ไว้พักผ่อน
ฮะพักผ่อนมันมีหน่อไม้ทานได้ด้วยนะครับ
เป็นไงฮะไม้ไผ่ <laughs> แล้วเป็นไงบ้างไม้ไผ่กอไม้ไผ่เย็นสบายไหม
<laughs> เย็นครับเย็นสบายมีเปลผูก
โอ้โห
ไว้พักผ่อน เป็นธรรมชาติฮะลมพัดสบาย
นะครับ แต่จริงๆแล้วไม้ไผ่ปลูกไว้มั่งก็ดีนะพี่เนาะ
ครับ
อืม
ก็ที่สวนปลูกไว้เยอะเลยฮะรอบสวนเลย
อืมครับ
ครับ
โอเค
ระวังสะดุดนะครับ
ครับ พื้นที่อย่างนี้
นี่ฮะ ก็จะมีต้นไม้ใหญ่ๆปลูกไว้เนี่ยถ้ามองไกลๆจะเห็นนะครับ
ครับ อืม
แต่ที่จะเอาฟักทองมาลงเนี่ย
ครับ
คือตรงนี้มันเป็นหญ้าแบบขึ้นก็ค่อนข้างเยอะค่อนข้างรกคราวนี้เราตัดให้มันเตรียมใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
พอต่อไปเราขุดหลุมคือไม่ต้องยกร่องไม่ต้องยกแปลงอะไรขึ้นมานะ
อืม
ขุดหลุม
อืม
กว้างสักประมาณสักครึ่งเมตร หรือว่าเมตรหนึ่งก็คือ
คือ ยก ใส่ปุ๋ยผสมในหลุมได้เลยครับ
ยก เอาปุ๋ยขี้ไก่
อืม
มาผสมให้ดินมันร่วน
ครับ
ก็คือ
แล้วปลูกแนวไหนอะฟักทองตรงกลางหรือปลูกข้างๆต้นไม้
เราก็หยอด ผมคิดว่าผมจะปลูกแนวข้างๆต้นไม้นะครับข้างๆต้นไม้เนี่ย
อ๋อ ก็คือเป็นแนวไปเลยตรงไปเลยเนาะ
ครับ
อ่ะ ไป
เนี่ยฮะเป็นแนวนี้ครับ
ครับ
เนี่ยอย่างนี้เลยฮะปลูก
อืม อ๋อปลูกเป็นแนวเป็นหลุมไปเลย
นี่แถวหนึ่งอะไรเงี้ยสมมุตินะครับ
ครับ
แล้วก็ด้านโน้นอีกแถวหนึ่ง
อืม
ด้านต่อไปอีกแถวหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
ครับ
พอมันเป็นไม้เลื้อยอ่ะมันต้อง
อืม ครับไม้เลื้อย
เขาจะมีเถา ยาวมาก
อืมดีกว่าปล่อยที่ว่างๆไว้
ครับ ใช่ใช่
หญ้ามันขึ้นเนาะ
คือถ้าปล่อยไว้เฉยๆเนี่ย หญ้าขึ้นอย่างเดียว
ครับ
ผมก็เลยคิดเป็นฟักทองดีกว่า
เออ
เอามาช่วยฆ่าหญ้าด้วยและยังเก็
อืม
บอะไรเก็บผลเก็บลูก
เออ
ลูกตก10 โลนะ
เดี๋ยวผมขอหันด้านนี้นะพี่พลหันมาทางนี้จะได้เห็น
ครับ ครับผม
เนี่ยฮะ
นะฮะต้องใส่หมวกให้มันร้อนนะฮะแดดร้อน
<laughs> ร้อน ครับ
ครับ
คือไม่เคยทำการเกษตรมาก่อนนะพี่พลแล้วพี่พลมองว่าเออมันจะได้ผลไหมหรือจะปลูกได้ไหม
ครับ ผมดูจาก YouTube มั่งแล้วก็ศึกษา
อืม
คิดว่า แต่ยังไม่เคยปลูกจริงจังนะเคยปลูกช่วยแม่ช่วยพ่อปลูกตอนเล็กๆช่วยกันหยอดหยอดหยอดเม็ดอะเมล็ดพันธุ์อะ
ครับ อืม ครับ อืม
ก็มันก็โตนะฮะ
ครับ
โตแล้วก็เก็บลูกขายได้แต่ตอนเนี้ย
อืม
ปัจจุบันเนี่ย ก็เลยหันมาทำเองบ้างละ
ครับ
ปลูกเองบ้าง
อืม
งานที่ทำประจำก็ไม่ได้ทำละ
ครับเดิมทำงานอะไรพี่
หัน ก็ทำหลายที่ฮะสุดท้ายก็มาอยู่ แบงก์บ้างอยู่บิ๊กซีบ้างอะไรอยู่ตามห้างครับ
ครับ โอ้ทำงานเกี่ยวเรื่องในเป็นพนักงานบริษัทมาส่วนใหญ่
ครับ ครับ เป็นพนักงาน
โอ
ก็คิดว่าเหมือนเขาซื้อเวลาของเราไปหมดเลยอะครับ
้ โอ
พอเราออกมาปุ๊บ
้
ก็จะรู้ว่าเอาจริงๆก็เรามีเวลาเยอะมาก ทำสวนเนี่ย
อืม
เราได้พักผ่อน
อืม
ถ้าไปทำงานไป9 โมง เลิกก็มืดละหมดเวลาไปไหนไม่ได้ละครับ
อืม อืม โอ้โห
มันเป็นอย่างนั้นฮะคืออิสระมันมีความอิสระดี
ครับแต่มันเหนื่อยนะมันร้อนนะพี่เนาะ
ก็ร้อนธรรมดาเดี๋ยวเย็นๆอาบน้ำท่าก็
ครับ
โล่งละ
แต่ว่ามันสบายใจ
สบายใจครับ
อืมแล้วมาเห็นตรงนี้แปลงนี้เนี่ยผมได้ปลูกไอ้ไม้ป่าไว้เนี่ยแล้วมันจะ
ครับ
ดูแล้วมันพี่มองว่ายังไงมันดีไหมแบบนี้
ก็นี่ท่านสาวัตก็ปลูกไว้ก็ ถือว่าเยอะนะฮะ
อืม
มันหลายพันหลายไม้เยอะมากต้นไม้ใหญ่ๆเป็นไม้ป่า
ครับ เยอะมาก ครับ
แต่ก็แน่ในระหว่างนั้นอ่ะผมมองเห็นว่า
อืม
ในระหว่างที่เรารอใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็เอา ผักผลไม้อะไรที่มัน ใช้เวลาไม่เยอะ3 เดือน
อืม
4 เดือนเก็บขายได้เลย
ครับ
เนี่ยมันเป็นรายได้
อืมได้ประโยชน์
ไม่ต้องไปรอต้นไม้โตต้นไม้ใหญ่
มันก็โตไปของมันเรื่อยเนาะต้นไม้ไม่ต้องมายุ่งกับมัน
ครับ ใช่ครับ มันเป็นรายได้เหมือนรายได้เสริม
อืม ได้เสริม
ฮะ แต่ต้นไม้ใหญ่นี่พูดถึงต่อไปอนาคตก็จะมีราคาหมดนะครับ
อืม โอ้
มีราคา
ครับ
ต้นหนึ่งก็หลายพันหลายหมื่น
ครับอืม
นี่ครับเนื้อที่ ตรงนี้ที่เป็นที่กว้างๆเลยนะ
เนื้อที่ประมาณเท่าไหร่
ที่ต้องตัดหญ้า
อืมตัดหญ้าเดี๋ยวจัดได้โซนนั้น
ตรงนี้เกือบ2 ไร่
ครับ
ประมาณนั้นก็เราก็ใช้พื้นที่ตรงเนี้ย
ครับ
ผมคิดว่าจะลงฟักทองให้หมดเลย
เออ
เป็นพืชใต้ร่มไม้ใต้ต้นไม้ใหญ่
ใช่ คือใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ครับครับผมดีกว่าทิ้งดินไว้เฉยๆ
อื
ครับผม
ม เนี่ยก็เป็น ในส่วนของพี่เองก็ไม่มีประสบการณ์หรืออาจจะมีแต่ว่าไม่เคยลงมือทำแบบเป็นหลักมาก่อนพี่คิดว่าพี่จะทำแล้ว คิดว่าจะได้ผลไหมจะสำเร็จไหม ความคิดของพี่คืออย่างน้อยนะปลูก
ผมคิด ผมให้ ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ผมให้80%ไว้ก่อนผมคิดนะครับ
อืม
น่าจะเป็น80-85%
คือพี่เชื่อว่าพี่ทำได้ว่างั้นเถอะ
ครับเคยปลูกเหมือนที่เรียนแล้วเมื่อกี้เคยปลูกตอนเล็กๆเด็กๆครับ
อื ม
คือเราก่อนอื่นเราต้อง เอาดินขึ้นมาทำเป็นหลุมเราไม่ต้องไปจ้างรถมาไถ
ครับ
ให้เสียเงินมากมาย
คือใช้แรงงานเราเลยทำไปเรื่อย
เราใช้มือ ทำไปเรื่อยๆครับปลูกวันละ10
อืม
หลุม20 หลุม
ครับ
ยกดินขึ้นมา
ครับ
แล้วก็เอาดินขี้ไก่ผสมเข้าไป
ครับ
ให้ดินมันร่วน
อืม
พอดินมันร่วนดีแล้ว ค่อยเอาเมล็ดพันธุ์หยอดลงไปผมคิดว่าน่าได้ผลนะครับ
ครับ อืม
ครับ
พวกปุ๋ยมงปุ๋ยหมักอะไรเราก็ทำเองได้ใช่ไหมพี่
ฮะ อันนั้นช่วงนั้น
อืม
ช่วงนั้นไว้รอดูอีกทีนึงครับ
ครับอ่า
ครับแต่เนี่ยช่วงนี้คือเตรียมพื้นที่ไว้
เตรียมพื้นที่ก่อน
ตัดหญ้า เนี่ยครับ
นี่ฮะ
ต้นไม้พวกนี้ผมปลูกได้หมด
เออ
เนี่ยอย่างเช่นตะไคร้
เออ
โตก็สามารถตัดขายได้ตัดทานได้
ครับ
เนี่ยอยู่ใกล้ต้นไม้ใหญ่ได้
อืม อืมเพราะมันยังไม่เป็นร่มเงามากนักเนาะ
ใช่ครับ
เออ
เพราะมันยังไม่โตมาก
ครับ
แต่ถึงโตมากผักพวกนี้ไม่จำเป็นต้องแสงแดด100%
ถ้างั้นเดี๋ยวเราก็มาคอยติดตามเนาะกันต่อไปว่าในส่วนของปลูกฟักทองเป็นอย่างไรอ่า
ครับเราลองติดตาม ครับผม
เดี๋ยวเราจะนะทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้ฮะทำต่อเนื่องตั้งแต่ปลูกเลยเนาะ
ครับ
แล้วก็ให้กับ ผู้ชมได้ชมได้ติดตามว่า แนวเกษตรแบบแนวนี้
เนี่ยก็มีขาอันนี้ปลูกเสริมแทรกได้ขา
ครับ อืม
ก็ปลูกท่านจะว่าปลูกหลายต้นนะหลายกอ
ครับ ครับ
ขุดขายได้เลยครับเนี่ยถ้าเราจะขุดขายจริงๆขาตอนนี้ก็แพง
ก็ อยากจะฝากอะไรผู้ชมบ้างครับที่ในส่วนของพี่เองอ่ะ
อ๋อผมก็ประสบการณ์ยังน้อยนะการทำเกษตร
ครับ
คือตอนนี้ก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆหลายๆอย่าง ทดลองปลูกนะอันไหนได้ผลก็จะเก็บไว้เป็นข้อมูลครับ
อืมเรียนรู้จากที่ไหนพี่ส่วนใหญ่
แต่ถ้า YouTube บ้างทางวิทยุทาง ผู้รู้อะไรมันหลายอย่างนะ
คือเรา
ครับ
ต้องเรียนรู้ว่างั้นเถอะ
ต้องเรียนรู้อยู่เฉยไม่ได้
อืมต้องเรียนรู้
ต้องหาประสบการณ์ด้วยครับ
ครับพี่พลก็การเรียนรู้ทาง YouTube มันก็ง่ายเนาะพี่เนาะมันสะดวก
ครับ
อืม แล้ว เป็นไงเรียนรู้แล้ว
ก็ดูทาง YouTube บ้างเปิดเน็ตดูบ้าง
อืม
ครับ หนังสือบ้างซื้อมาอ่าน
ครับ อืม
ก็ดูผักหลายๆอย่างที่ว่าจะเอามาลงในแปลงนะครับ สรุปแล้วชอบฟักทองมากกว่า
อืม
สรุปว่าเป็นฟักทองก่อน
มันน่าจะทำง่ายกว่าอย่างอื่น
ครับ เชื่อมั่นในตัวเองฮะว่าน่าจะทำได้ปลูกได้
อืม
ครับ
อืม
ก็เหมือนเราขายของครับถ้าเราไม่มั่นใจว่าขายได้เราคงไม่ออกไปขายแน่
มัน ครับ ครับ
คิดว่าน่าจะปลูกได้ มันเป็นพืชที่ต้องไม่ต้องดูแลอะไรมากมาย
อืม หลังจากที่เราไม่ได้ทำงานประจำแล้วเรามาอยู่ทำแบบนี้ ก็มาใช้ชีวิตยังไงบ้างตอนนี้พี่
สมถะครับ
ธรรมะเลย
สมถะมาก
ก็มาอยู่
ใช้คำว่าสมถะดีกว่า
มีที่พักก็
มีที่พักที่นอนก็โอเคนอนมุ้งนะทุกวันนี้
นอนมุ้ง
ครับ
แล้ว
เมื่อก่อนในเมืองนอนมุ้งลวด
เออ
<laughs> คราวนี้มาอยู่ในสวน
แล้ว แล้วเป็น
เป็นมุ้งลวดมุ้งอะไรนะมุ้งเขาเรียกมุ้งสาย
เป็น มุ้งสายเป็น
มุ้งสายผูก ครับดูมันก็
เออเป็น
เตาเป็นเตาธรรมชาติ
เราใช้ฟืน
นะครับใช้ฟืน
เออทำไม
ไม่ต้องใช้เตาแก๊ส
มันยากไหมลำบากไหมแบบนี้
มันแรกๆมันก็ลำบากผมมาอยู่ใหม่ๆผมก็ยังก่อไฟไม่ค่อยเป็นนะฮะ
อืม อ๋อ
หลังๆนี่ชำนาญละ
ชำนาญแล้ว
ครับมีฟืนมีไม้ยางเขาเรียกไม้ยางนาเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
โอ้ อืม ครับ
เอากิ่งเล็กๆเนี่ยเอากิ่งเล็กๆเนี่ยครับมาทำเป็นฝอย
ก็ได้จากไม้ป่านี่แหละนะ
จุดให้ติด
อืม
พอติดแล้วเราก็เอาไม้ยางอันเล็กๆเนี่ย ไปก่อสุม
ก่อไฟ
ครับแล้วค่อยเอาอันใหญ่มาใส่คราวนี้ทำ
ครับ ทำให้เราประหยัด
อาหารได้ตลอดครับผม
เพิ่มขึ้น
ครับ
แล้วเรื่องของการหากินหาอะไรต่างๆก็หาปูหาปลา
หาปูหาปลาอาศัยธรรมชาติ
เออ
หากบหาปลาเพราะมันมีพร้อมในสวนมีพร้อม
มีมีหมดเลย
กบเยอะมากครับ
อ๋อ
กบปลาไหลปลาเพราะพวกนี้เราทานได้กินได้นะ
ปลาไหล กินได้หมดแล้ว
ครับ เพราะผมก็ชอบอาหาร
เออ นะอยู่ในป่าในสวนในเกษตรแบบนี้เราต้องใช้ชีวิตให้ง่ายใช่ไหม
ธรรมชาติฮะ ครับผม ฮะอะไรที่กินไม่เป็นต้องหัดกิน
อืม
ครับเพราะว่าคนโบราณนี่เขากินกันหลายอย่างนะฮะ
ครับ
ว่าจะลองกินอึ่งดูท่านผู้ชมกินเขาว่าอร่อยแต่ผมไม่เคยกินนะครับอึ่ง
อืม เออ เยอะ ที่นี่เยอะมาก
ที่นี่เยอะมากครับได้ข่าวเยอะมาก
อืมเยอะมาก
ก็ผมก็เพิ่งมาอยู่เพิ่งมาลองทำดู
อืมครับ
ก็ใช้ชีวิตสมถะครับผมสมถะมาก
อืม มีกระท่อมเล็กๆอยู่
ครับ
อ่า
เหมือนพระเลยครับทีวีไม่มีดู
เออ
<laughs> เพลงไม่มีฟัง
ก็เลยว่าเรามาคุยกันนะก็คือเราตั้งเป้าหมาย
ต้องพยายามฝึก ครับ ครับผม
ว่า เราก็เหมือนเรามาเริ่มใหม่อะนะ
ครับเหมือนตั้งต้นชีวิตใหม่แต่เราใช้ชีวิตอีกอย่างหนึ่ง
อืม ครับ อืม
จริงฮะ
ครับ
ผมจะเริ่มใช้ชีวิตอีกอย่าง
แล้ว
จากการที่เมื่อก่อนฟุ่มเฟือยแต่ปัจจุบันนี้จะไม่ฟุ่มเฟือย
ฟุ่มเฟือย ตอนนี้อยู่แบบไม่มีเงินก็อยู่ได้ไหม
อยู่ได้อยู่ได้บางทีไม่มีตังค์เลยสักบาทก็อยู่ได้มีข้าวเอาไว้
เออ ก็ เออ เออ ครับ
มีกับข้าวมีผักก็มาทำก็ขาย
อ่าโอเคขอบคุณพี่พลมากๆเดี๋ยวก็ติดตามพี่พลต่อไปนะครับ
ครับ ครับอันเนี้ยผมกำลังจะเริ่มปลูกครับผม
ครับ สวัสดี ครับผมสวัสดีครับ
ครับ